ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรูนไอเทมพลังแฝงเพราะวิธีการเล่นของน้องลิปโป้โอ้โหใหญ่จังใน patch ปัจจุบันนี้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ยผมขออะไรนิดนึงนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันในฝากกดด้วยกันด้วยนะครับส่วนใครที่ดูผมบรรดาเสียดายเลยไปกดด้วยกันอีกเนี่ยใจร้ายใจดำมากๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนี่ยก็ฝากกดให้กันด้วยนะทุกคนขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับโอเคอย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับก็คือในส่วนของไอเทมนะว่าลิปโป้ใน patch นี้เนี่ยออกไอเทมเป็นอะไรดีนะครับในส่วนของการทำ combo เนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำอีกทีในเกมแล้วกันเพราะมันง่ายมากๆนะ combo ลิปโป้นะครับมาดูในส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า patch นี้เนี่ยเป็น patch ที่ตัวละครดูดเลือดหลายๆตัวเนี่ยคิดว่าตัวเองอ่อนลงนะครับแต่ว่าลิปโป้ไม่โดนเพราะว่ามันใช้ Devil Awakening ต่อมานะครับทุกคนเราจะมาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างนะครับว่าไอเทมเนี่ยเราออกอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยที่คนถกเถียงกันแล้วก็ถามกันมาเยอะมากในส่วนของขวานฟาร์มกับดาบฟาร์มอันไหนดีกว่ากันส่วนตัวที่ผมเล่นมาบ่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่าลิปโป้ใช้ขวานฟาร์มจะดีกว่าเพราะลิปโป้เนี่ยเป็นตัวละครที่มี damage อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องออก damage เพิ่มก็แรงแล้วแต่ว่าถ้าใครแบบบ้า damage มากๆอยากให้มันแรงโคตรๆเนี่ยก็เป็นโซลิเวอร์หรือว่าดาบฟาร์มก็ได้แต่ว่าตัวลิปโป้เนี่ยจะบางแล้วก็ตายง่ายมากๆเลยนะครับคือแบบบางทีแรงไม่ทันทำอะไรเลยกำลังแบบเปิด ulti Conqueror กำลังจะเข้าไปทุบเขาอะเราตายแล้วนะครับอะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่าออกเป็นขวานฟาร์มจะดีกว่าแต่ว่าถ้าใครแบบอยากได้ damage มากๆอยากเป็นดาบก็ดาบก็ได้นะครับ damage ก็จริงๆไอเทมออกไม่ต่างกันเยอะก็แค่สลับขวานกับดาบคล้ายๆกับตัวละครของ E R E E อ้อยอะนะครับประมาณนั้นอ่ะมาอย่างแรกเลยนะครับผมออกไปในส่วนของขวานฟาร์มเล็กก่อนนะครับในเซตไอเทมเนาะแล้วขึ้นเป็นรองเท้ากาซีซีนะครับเราจะต้านสถานะ 35% นะครับแล้วก็เวลาเราเปิด ulti Conqueror เนี่ยเราจะต้านสถานะอีก 25% รวมเป็นต้านสถานะ 60% ก็คือถ้าโดน stun 10 วิมันจะเหลือแค่ประมาณกี่วินะ4วิประมาณนี้แต่ว่ามันไม่มีอะไร stun ถึง 10 วิหรอกนะครับพูดให้เวอร์ไปงั้นแหละเอาเป็นว่าง่ายๆ stun 3 วิจะโดนแค่ประมาณ 1.5 ประมาณเนี้ยนะครับอาจจะน้อยกว่า 1.5 1.4 ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อมาก็จะขึ้นมาเป็นในส่วนของขวานฟาร์มใหญ่นะครับในการเป็นสายแท้งแล้วรับ damage แล้วก็ยืนนัวยืนเข้าไปใน fight ได้แบบสบายใจนะครับแต่ว่าบางคนคิดว่าเฮ้ยแค่นี้มันก็ถึกพอแล้วเราไปออก damage ดีกว่าก็ได้นะบางคนก็จะไปออก damage ก่อนนะครับเช่นออก Spear Longinus นะครับแล้วก็ออก Oni Arm แล้วค่อยมาขึ้นเป็นขวานฟาร์มใหญ่ก็ได้แต่ว่าสำหรับผมอะผมออกไอ้นี่เสร็จปุ๊บผมขึ้นขวานใหญ่เลยนะครับแล้วก็มาขึ้นเป็น spear ท่านะครับใช้ก่อนว่า จะขึ้นเป็น spear ชิ้นที่ 3 ถ้าอีกทีมเขาไม่มีตัวละครที่แบบดูดเลือดหนักๆนะครับแต่ว่าถ้าเจออีกทีมที่มีตัวละครที่ดูดเลือดหนักๆ1ตัวขึ้นไป2ตัวขึ้นไปแบบ2ตัวที่แบบทำผลลัพธ์ให้กับเกมแบบเกมชิบหายแน่นอนนะถ้าไม่ออกตัดเลือดอ่ะก็ออกตัดเลือดชิ้นที่3ก็ได้นะครับมันจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยสู้กับไอ้ตัวละครพวกนั้นได้ตัวละครพวกนั้นเช่นเจอคิวกอตเจอเซเนเทียนะครับหรือว่าเจอตัวอะไรตัวว่าที่ดูดเลือดหนักๆก็พวกจริงๆฟอเรนติโน่ก็ดูดหนักนะแต่อีกตัวมันชื่ออะไรว่าฉีเจอฉีนะครับเจอฉีเจอไอ้พวกเนี้ยนะครับดูดเลือดหนักๆเนี่ยออกตัดเลือดชิ้นที่3แล้วค่อยมาขึ้นเป็น Spear of Longinus ก็ได้ถ้าเรายังอยากออกอยู่นะครับ spear ชิ้นที่4ก็ได้หรือว่าถ้าคิดว่าเฮ้ยไม่ต้องออกแล้วเรามีลด cooldown อยู่แล้วนี่ถูกไหมมีลด cooldown อยู่แล้ว 10% อันนี้แม่ง 15% เยอะไปไม่ออกอ่ะออกเป็นโอมิอาร์มก็ได้นะครับก็จะเป็นเร่ง damage เนาะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับถ้าอยากเร่ง damage ต่อก็เป็นในส่วนของแฟรี่ทูธก็ได้แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของเกาะเกิดก็ได้ถ้าติ่มติ่มกลัวตายนะครับหรือว่าถ้าไม่กลัวตายแบบอยากจะยืนรับยืนสู้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะออกเป็นอันนี้เนาะล็อกชิลก็สลับกันได้นะครับสลับกันได้หรือไม่ออกล็อกชิลเลยนะครับจะออกเป็นเซตไอเทมแบบนี้ก็ได้ อ่ะแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็จะแบบลด cooldown ยับมากๆแบบไม่ต้องใช้ buff ฟ้าก็ได้นะครับส่ง buff ฟ้าให้เพื่อนก็ได้เพราะว่าไอ้3เซตเนี่ยมันก็จะเป็นเซต damage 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 แล้วก็มีลด cooldown ถึง 35% แล้วนะครับการเก็บ buff ฟ้ามันเนี่ยมันเพิ่มแค่ 5% ก็ดูไม่ค่อยเหมาะก็ส่ง buff ฟ้าให้ mage หรือว่าให้ carry ที่ต้องการ buff ฟ้าก็ได้นะครับประมาณนี้ซึ่งเซตไอเทมลิโป้เนี่ยผมเซตประมาณนี้ที่ผมเอาไปเล่นนะแต่ว่าบางครั้งอ่ะถ้าไปตอน late game จริงๆอ่ะนะครับเราอาจจะต้องเปลี่ยนไอเทมเช่น late game มากๆอ่ะทีมมัน damage แรงจังพี่อ่ะเราก็อาจจะเปลี่ยนจาก ไอเนี่ยนะครับ Spear of Longinus เป็นมุรามาสะนะครับในการเจาะเกาะพวกที่แทงแทงแข็งแข็งให้มันตายตายไปนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนจากโอมิอาร์มนะครับตอน late game อาจจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของฟอสเคปก็ได้ในการ slow ศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยยืนสู้เรายากขึ้นนะครับแล้วก็ รองเท้าอาจจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของ พวกทรอยอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าจะออกเป็น ไอ้นี่ก็ได้ล็อกชิลอะไรเงี้ยคือเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยนะตอน late game แบบจากให้ตัวเป็น damage เปลี่ยนเป็นตัวแท้งก็ได้นะครับอาจจะออกเป็นของแบบแท้งแท้งยืนถึกๆโง่ๆควายๆไปเลยก็ได้เพราะลิโป้มันทำได้หลายอย่างทั้ง damage tank หรือว่าจะเป็นตัวแยกดันอะไรมันก็เป็นได้หมดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์เกมนั้นเลยว่าเราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนไอเทมเป็นแบบไหนอยากจะเล่นยังไงนะครับอยากจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่เลยอยู่ที่จินตนาการของเราเลยนะครับประมาณนี้ในส่วนของไอเทมลิโป้นะแล้วก็อ่ะถ้าเล่นสาย damage ก็ <laughs> สาย damage จริงผมไม่ค่อยแนะนำนะแต่ถ้าอยากเล่นจริงๆมันก็ได้ครับมันก็ได้มันก็เป็น damage แบบเนี้ยนะครับมันก็เป็น damage แบบเนี้ยไปเลยนะครับยัดรัวๆไปเลยแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็เป็นเกาะเกิดหรือว่าเป็นล็อกชิลก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าจะจัดยังไงอันนี้แล้วแต่เลยจริงๆนะครับต่อมานะครับในส่วนของ rune นะครับต้องบอกนี่ว่าตัวละครของลิโป้เนี่ยโหผมแทงตาผมแทงหูคันชิบหาย ในส่วนของลิโป้นะครับมันเป็นตัวละครที่ส่วนใหญ่อะใช้ skill ในการเร่ง damage ตอนต้นเกมหลายคนอาจบอกเฮ้ยพี่มันใช้ skill ไงว่ามันแบบมี skill แบบใช้ครบ10 stack มันตีเร็วขึ้นตั้ง 100% แต่ว่าถ้าเล่นจริงๆอะเราจะรู้ว่า skill 1ลิโป้แรงมาก skill 1 skill 2ปาดโป๊บแล้วก็ตีตีตีอะคือหลังจากเราใช้ skill เสร็จอะเราค่อยตีนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเราจะให้แรงในช่วงต้นเกมอะเราควรนะครับควรที่จะใส่ในส่วนของ Onslaught ไปเลย10เม็ดนะครับจะห้อยคีก็ได้นะห้อยคีสักเม็ด2เม็ดก็ได้อะห้อยเลทสัก1เม็ดหรือ2เม็ดก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับจะเป็น Onslaught 10เลยก็ได้หรือว่า Onslaught 9 Onslaught 8 rate 2 rate 1แล้วแต่นะครับส่วนตรงกลางนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้เน้นความเร็วในการโจมตี ผมจะใส่เป็น Assassinate แล้วก็ Dragon Claw ไปเลยนะครับ ในการทำให้ตัวละครเราเนี่ยมี damage ออกมาแรงที่สุดนะครับจำได้ผมเคยถามรีมิกมาเหมือนกันถามมิกมารีมิกบอกว่าลิโป้รีมิกก็ใส่เป็นเซตนี้นะเป็น Assassinate นะครับเพราะว่าลิโป้มันใช้ skill นะครับมันใช้ skill เยอะกว่าตีปกติอยู่แล้วคือถามว่าตีปกติมันได้ตีไหมมันได้ตีแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะมันใช้ skill มันจะเป็นใช้ skill 2ใช้ skill 1 1 1 1ปุ๊บตีแปะอ่ะ skill 2รีอ่ะ skill 2ต่อเป็น damage ไปอีกอะไรเงี้ยผมก็เลยมองว่าเราใช้เป็นในส่วนของ damage เจาะเกราะล้วนๆแรงๆไปเลยจะดีกว่านะครับแป๊บนึงนะไม่ไหวละรำคาญผมชิบหายเลยแทงตาโคตรๆใครมีร้านตัดผมแนะนำให้ผมไหม <laughs> มีไหมแม่งผมยาวๆโอเคประมาณนี้ในส่วนของไอ rune นะครับจะบอกไอเทมเฉยเลย rune ไอเทมไปแล้วต่อมาสุดท้ายพลังแฝงนะครับ พลังแฝงอัปเดตนิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนของพลังแฝงของหลายๆตัวไม่ใช่แค่ลิโป้นะครับพลังแฝง Desperate Duel นะครับโดน nerf ไปนะครับพลังแฝงตรงนี้โดน nerf ไปเมื่อก่อนเนี่ยมันจะฟื้นฟู HP ที่เสียไป 15% นะครับตอนนี้ฟื้นฟูแค่ 10% เพราะงั้นลิโป้ก็ไม่ค่อยเหมาะกับการใช้ Desperate Duel แล้วนะครับหรือว่าเมื่อก่อนผมก็เคยเห็นลิโป้ใช้ไอ้นี่อยู่ อยู่ไหนวะไม่มีคนใช้เลยเหรอ ผมกดเลือกเองก็ได้เมื่อก่อนก็เคยเห็นอยู่นะที่แบบเป็นลิโป้สายถึกนะครับเป็นลิโป้สายถึกผมเคยเห็นอยู่ ก็จะเป็นสายนี้ใช่ไหมเป็นสายแบบเขาเรียกว่ารับ damage นะครับในส่วน Explosive Shield กับDesperate Duel เนี่ยมันโดน nerf ในการเด้งเลือดไปนะครับก็เลยทำให้ patch เนี้ยผมมองว่าลิโป้น่าใช้อันเดียวแล้วก็คือในส่วน Devil Awakening นะครับข้อดีของอันนี้ก็คือหลังจากเราใช้ skill 1 skill 2ปุ๊บเราเปิด ulti มันจะรี cooldown ให้ skill 1 skill 2เร็วขึ้น ก็คืออาจจะฮึดฮัดโฮไปก่อนแบบ skill 2ลด cooldown skill 1ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตี1ทีปุ๊บ skill 2อีก1ที skill 1 skill 2 cooldown เปิด ulti ตุ้มนะครับ skill 2รี cooldown มา skill 1รี cooldown ก็แบบใช้ skill ได้รัวๆแบบวน skill จ่ายได้เรื่อยๆนะครับก็ทำให้ damage เราเยอะขึ้นดูดเลือดได้แรงขึ้นเพราะเวลาลิโป้เปิด ulti เนี่ยการใช้ skill 1 skill 2ก็เป็นการดูดเลือดได้เช่นเดียวกันนะครับตีป้อมก็ดูดเลือดเพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยผมมองว่าแจ่มสุดละ Devil Awakening นะครับแล้วก็ข้างหน้าก็มาเป็น Shadow Blade อย่างที่บอกไปว่าลิโป้อ่ะมันใช้ skill 1ได้รัวๆนะครับ skill 1ปุ๊บ skill 2เปิด ulti อ่ะ skill 1อาจจะรีกลับมาอีกแบบเร็วนะครับแล้วก็ใช้ skill 1 Shadow Blade ครบ 3 ครั้งเนี่ย damage มันจะแรงขึ้น ก็เหมาะมากๆสำหรับตัวละครของลิโป้นะครับในการเร่ง damage เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วน Deadly Claw ในการเร่ง damage ให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นแข็งก็ได้เป็น heal ก็ได้แต่สำหรับผมผมมองว่าแข็งจะมีประโยชน์กับลิโป้มากกว่า นะครับเพราะว่าการ heal เนี่ยผมมองว่าการ heal ลิโป้มันยืนนัวอยู่ใน fight ยังไงมันก็ตายยากอยู่แล้วไม่ต้องเอา Recovery Plus มาก็ได้นะครับแต่ว่าจะเอามาก็ได้บางคนก็เอามานะครับแล้วแต่เนาะส่วนอันสุดท้ายก็เป็น Gunslinger ในการเร่ง damage ได้แบบตบโบ๊ะปะโบ๊ะปะตีหายตีหายอะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอาอะไรมาแต่ว่าการminion kill อะผมว่าไม่ค่อยเหมาะนะครับ Gunslinger ดูดีแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นอีกสายหนึ่งอ่ะมันก็มีคนเล่นสายนี้กันเยอะอยู่นะสำหรับสาย Devil Awakening กับข้างล่างเป็น Act of Sacrifice กับ Holy Verdict นะครับสายนี้ก็จะ damage แรงมากๆในตอน late game นะครับแต่ตอนต้นเกมเนี่ยก็อาจจะแรงไม่เท่าในส่วน Gunslinger ถ้า Gunslinger ฆ่าได้ครบ 5 ตัวก่อนในช่วงต้นเกม damage มันก็จะแบบปุ๊บมาเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของพลังแฝงลิโป้เนาะก็พูดไปแล้วเนาะในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับต่อไปเนี่ยเราไปดูวิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมแล้วการทำ combo ลิโป้นะครับยังไงก็ตามเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เทคนิควิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกม แล้วก็การทำ combo ของน้องลิปโป้โอ้โหใหญ่จังใน patch ปัจจุบันที่ทุกคนเนี่ยได้ดูนะครับซึ่งอย่างแรกที่เราควรรู้เลยนะทุกคนเกี่ยวกับตัวละครลิปโป้นะครับตัวละครตัวนี้ใน patch นี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งมากๆเลยในตำแหน่งป่านะครับเป็นตัวละครที่ผมมองว่าครบเครื่องที่สุดในเกมแล้วเพราะว่ามี stun มี slow มี skill ในการเคลื่อนที่สูงนะครับมีดูดเลือดมีตีเร็วมี damage tank ก็ได้นะครับคือครบละขาดอย่างเดียวก็แค่เป็นอมตะนะครับถ้ามีอมตะก็แม่งครบทุกอย่างในเกมนี้แล้วล่ะครับซึ่งมาดูวิธีการฟาร์มของตัวละครตัวนี้กันก่อนเลยลืมบอกตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งตั้งแต่ต้นเกมกลางเกม late game เลยนะครับก็แล้วแต่ build แล้วแต่ไอเทมของเราเลยว่าจะออกเป็นแบบไหนแต่ว่าเก่งที่สุดเนี่ยจะเป็นในช่วงต้นเกมกลางเกมเนี่ยผมว่าเก่งจัดๆเลยนะครับเพราะว่ามันบวกยับนะครับเป็นตัวละครไหลแบบเกม วิธีการฟาร์มก็อย่างที่เห็นนะครับตัวละครของลิโป้ขออธิบาย skill ก่อนแล้วกัน skill ของลิโป้เนี่ยจะสังเกตว่าเวลาเราใช้ skill เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า skill active ข้างล่างนะครับไอ้บน buff ฟ้าเห็นไหมเดี๋ยวผมใช้ skill ดูปุ๊บเนี่ยเห็นปะเวลาใช้ skill ปุ๊บมันจะมีเลข1เลข2เลข3ใช้ skill ไปเรื่อยมันจะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งไอ้เลขตรงเนี้ยมันคือ passive ของลิโป้นะครับก็คือถ้าเราใช้ skill ไปนะครับมันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้เรา 10% ต่อ1 stack ซึ่งถ้าเราใช้ skill ไปเรื่อยๆเห็นปะเราเก็บ stack ได้มากสุด10หน่วยนะครับ10หน่วย stack ก็เท่ากับว่าเพิ่มความเร็วในการโจมตี100หน่วยนะครับ skill 1เราก็เป็น skill ทำ damage ผมจะอัพ skill 1นำเพราะ skill 1 damage มันจะเยอะกว่า skill 2นะครับแล้ว skill 1เนี่ย มันใช้ได้3ทีสมมุติ skill 1เนี่ย damage ประมาณ 50% skill 2 damage 80% skill 2ทำ damage ได้แค่ 80% แต่ skill 1เนี่ยมันทำ damage ได้สูงสุดถึง150นะครับเพราะงั้นก็เลยอัพ1เนาะซึ่ง skill 1ก็เป็นฮึดฮัดโฮนะครับเวลาใช้ก็พยายามใช้ skill 1ตี1ทีใช้ skill 1ตี1ทีใช้ skill 1ตี1ทีนะครับมันจะได้แบบเขาเรียกลด cooldown skill 2 skill 2หรือ Impale ของเราเนี่ยเป็นการปาเขาเรียกว่าปา skill ไปข้างหน้าเห็นไหมปา skill ไปข้างหน้าปุ๊บแล้วก็ถ้าศัตรูโดนเนี่ยศัตรูก็จะติด slow นะครับแล้วก็โดน damage ไปซึ่ง skill 2สามารถลด cooldown ได้นะครับด้วยการตีปกติหรือว่าใช้ skill 1ให้โดนศัตรูนะครับประมาณนี้ ulti ของเราก็เก็บ stack ได้นะครับซึ่ง ulti ของเราก็คิดว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้วเปิด ulti ปุ๊บจะต้านทานสถานะเพิ่มขึ้น 25% และจะมี damage เพิ่มขึ้นตามจำนวนเลเวลที่อัพไปและก็ดูดเลือดเพิ่มขึ้นตามจำนวนเลเวลที่อัพไปด้วยนะครับก็บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องจริงๆนะครับ ตัวละครตัวนี้ผมบอกก่อนว่ามันเหมาะกับการเล่นกับทีมโถมๆอะนะครับคือแบบทีมไม่ต้องโถมก็ได้เราแบบไปยืนรับตีให้เพื่อนก็ได้แต่ว่าเท่าที่ผมชอบนะที่ผมเล่นมาผมชอบไปกับทีมโถมมากกว่าเพราะมันแบบไปทั้งทีมแหละนะครับ คือแบบ carry หรือ mage หรือ assassin เขาแบบไม่ได้ยืนอะนะครับมันพุ่งเข้าไปฮึดฮัดโฮเนี่ยเปิดเขาเรียกเปิด Conqueror เนี่ยเรียบร้อยนะครับซึ่งไอเทมหรือว่า rune ไอเทมพลังแฝงเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูหน้าได้เนาะผมอธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับก็สายนี้ก็จะเป็นสายเร่ง damage นะครับแล้วก็ เกมที่เราเจอตัวดูดเลือดเยอะๆนะครับแบบเนี้ยเกมนี้วันเดอร์มันก็มีนะเวลามันปาจานข้าวหมานะครับมันก็แอบดูดเลือดนิดนึงบ้างถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ยังมีฉีอีกที่เป็นตัวละครดูดเลือดหนักๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยจากที่เราจะออก Spear of Longinus เนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของ Curse of Death นะครับหรือว่าดาบดูดเลือดนะครับมันก็จะลดความสามารถของศัตรูที่ยืนตบตีกับเราไปได้นะครับแต่ว่าเลือดเราก็จะน้อยลงประมาณ500หน่วยในช่วงต้นเกมนะเพราะว่าเราไม่ได้ออก Spear of Longinus นั่นเองนะครับเนี่ยเราก็ฟาร์มไปเรื่อยไม่ต้องรีบเห็นปะ ใช้ skill ตีใช้ skill ตีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการ combo ของลิโป้จะเห็นว่าคือผมอาจจะทำไงก็ได้ให้แบบไปถึงตัวศัตรูนะครับจะ skill 2ก่อนก็ได้ skill 1ก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากให้ครบจริงก็ skill 2ก่อนถ้าเจอหน้าเขาอะ skill 2แล้วก็ตีเห็นไหมใช้ skill 1โดน skill 1โดนแล้วมันก็จะลด cooldown ใช้ skill 2ได้อีกทีนะครับประมาณนี้ คือ combo ก็อาจจะเปิดไปเป็น 2 1 ตี 1 ตี 1 ตีแล้วก็เปิด ulti ตุ้มนะครับแล้วก็ skill 2รีมาแล้วปา skill 2ก่อนอะไรเงี้ยคือเวลาเราเปิด ulti เรา Devil Awakening มาใช่ป่ะ Devil Awakening เนี่ยมันจะลด cooldown skill 1 skill 2ให้เรานะครับหลังจากเราเปิด ulti เพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำให้เปิด skill 1 skill 2ไปก่อนนะครับอาจจะ 2 1 1 ปุ๊บปุ๊บตีปุ๊บ skill 2เด้ง skill 2อีกทีแล้วค่อยเปิด ulti ก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่นะว่าเราเนี่ยจะคุม combo หรือว่าคุม gauge energy cooldown ของเรายังไงนะครับแล้วแต่เลยเดี๋ยวก็ฟาร์มไปเรื่อย ulti เราเปิดฟาร์ม creep ได้นะครับแต่ว่าคือต้องบอกก่อนว่ามันปรับมานานแล้วแหละสำหรับในส่วนของ ulti ลิโป้ให้อ่อนลงนะครับก็คือ cooldown มันนานขึ้นเมื่อก่อนโอ้โหลิโป้เปิด ulti แล้วแบบแป๊บเดียวรีแป๊บเดียวรีมันเป็นมหาเทพสงครามแต่ตอนนี้ก็ nerf cooldown ulti ลงไปพอสมควรนะครับแต่ถามว่ายังเล่นได้ไหมก็เล่นได้หลังจากเวล8เวล12มันก็โอเคละ cooldown ก็นิดเดียวแล้วนะครับ ก็ยังเป็นเทพเจ้าสงครามอยู่ดีนะครับสำหรับตัวละครของลิโป้นะแบบบวกยับยับเนี่ยก็พยายามครับเล่นไม่มีอะไรเลยฟาร์ม3กองแท็กกลางฟาร์ม3กองแล้วก็ถึงจังหวะบวกถึงจังหวะ fight เราก็วิ่งไปบวกได้เลยนะครับก็พยายามหาเลนเขาอยู่ตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นไปบวกกันนะครับเพราะว่าตัวเราเป็นตัวแท้งได้อยู่แล้วนะครับเป็นตัวแท้งแบบเป็นตัวยืนรับอ่ะเนี่ยเคลียร์ wave creep เก็บobjective นะครับเก็บพวกมังกรเล็กมังกรใหญ่เก็บ creep ป่านู่นนี่นั่นแล้วก็ไปบวกเรื่อยๆเห็นไหม skill เราก็เคลียร์ wave creep นะครับก็พยายามเคลียร์กับเพื่อนอ่ะแล้วก็เดินตะมุตะมิฟาร์มของเราไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมมากด3นะอันนี้มากด3กับเพื่อนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ากด5มันแบบทีมมันไม่ค่อยพร้อมอ่ะช่วงนี้ทีมขาดมี3บ้างมี4บ้างนะครับไม่ครบ5ทีก็เลยกด3ซึ่งก็จากที่กด3มานะอันนี้ก็เกือบ50ดาวนะเมื่อวานก็กดถึง50ดาวแล้วถ้าจำไม่ผิด50ดาวกว่าแล้วจำไม่ได้แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้กด3 50ดาวไม่ สิ่งที่ยากผมว่าไม่ใช่อีกทีมแต่เป็นทีมตัวเองอะนะครับคือผมไม่รู้ว่าแบบเราจะสุ่มมาเจออะไรอะนะครับแบบบางเกมผมสุ่มไปเจอแบบเทลอนาสยืนเลนมูลาดยืน off นะครับหรือแบบเจอตัวแปลกๆอะนะครับมูลาดยืน off เซนิตยืน off เลยเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องระวัง <laughs> กด rank 3หรือกดโซโล่ผมเพิ่งเข้าใจความเจ็บปวดนะแบบเจออะไรก็ไม่รู้อะเซนิต off lane มูลาด off lane แบบตัวแปลกๆ off lane อะไรเงี้ยนะครับ มันก็เล่นยากนะจริงๆเวลาหยิบตัวไปเล่นสมมุติว่าเรากด5เราจะหยิบตัวอะไรก็ได้ไว้ทุกคนเราจะหยิบตัวอะไรก็ได้เพื่อเราเข้าใจแต่ว่าผมแนะนำนะถ้าเราไปกดแบบกดใน rank แบบกด solo duo trio อะไรเงี้ยนะครับก็กดตัวที่มันเป็น meta มันจะเล่นง่ายกว่านะครับแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเล่นลิโป้ในแบบไม่ได้เป็นกด55เนี่ยลิโป้ผมรู้สึกว่ามันจะตายยากมากนะเพราะว่าคือคนแม่งไม่ค่อยชอบตีมันนะครับถ้าแบบยิ่งไม่ได้ call ทีมกันแล้วด้วยนะครับกดโซโล่อะไรเงี้ยนะครับไปเจอลิโป้นี้สู้ยากนะเพราะอย่างที่เห็นครับตัวมันอึดนะครับตัวมันอึดมากมันลิโป้โหอึดจังเนี่ยยืนแท้งทั้งวันนะครับด้วยความที่เราออกเป็นในส่วนของไอเทมแท้งด้วยนะในส่วนของขวานนะครับในการให้ยืนรับ damage ได้รัวๆนะครับตายยากสุดๆไปเลยนะ เนี่ยยืนรับ damage เราก็พยายามครับแยกดันทำ wave creep ทำป้อมไปเห็นปะอันนี้ก็คือผมมองว่าเป็นจุดที่เราแอบเล่นง่ายนิดนึงนะใน rank ที่มันไม่ได้กด5นะครับเพราะบางทีเขาพอเขาไม่กด5ปุ๊บอย่างที่เห็นนะเราแบบไปทั่วครับเนี่ยเขาไปบวกกันหมดอ่ะไปบนหมดกลางไม่มีใครกันรู้ตัวอีกทีเห็นใน minimap ป้อมหายไปแล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นป่ะ ulti ลิโป้ของผมเนี่ยเวลาเราเปิด ulti ลิโป้จะล้างสถานะด้วยนะครับสมมุติลิโป้ โดน stun อยู่แล้วลิโป้เปิด ulti ลิโป้ก็จะล้างสถานะ stun ไปเลยโดน slow อยู่ก็จะล้าง slow ไปเลยนะครับนอกจากจะต้านสถานะเพิ่มขึ้น damage แรงขึ้นดูดเลือดแรงขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังล้างสถานะได้ด้วยนะสำหรับ ulti นะครับก็เป็นตัวที่น่ากลัวสุดๆไปเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมีอยู่ประมาณ 2-3 ulti ที่ลิโป้กดล้างไม่ได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของบาดัมฝังไปแล้วเรากดอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับโดนอารัมจับโดนอเลเตอร์จับกดไม่ได้ประมาณนี้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามี ulti ตัวอื่นที่ทำให้ลิโป้กดไม่ได้หรือเปล่านั่นเป็นพวกล็อกซี่อะไรพวกนี้แหละครับที่ทำให้ลิโป้เด๋อนะครับประมาณนี้ แล้วก็ถ้ากด solo duo trio หรือว่ากด1กด2กด3เนี่ยนะครับไม่ได้กดกับทีม5เนี่ยเราจบเกมเร็วก็ได้นะครับเพราะว่าแบบบางทีปล่อยเกมยื้อไว้เดี๋ยวมันจะสวนเอานะครับเนี่ย มีของตั้งแบบ4ชิ้น5ชิ้นน่ะเราจบได้บ่อยอยู่นะถ้าเล่นในโหมดพวกนี้นะครับแต่ถ้ากด5ผมรู้สึกช่วงนี้กด5นี่ผมเล่นเกม15นาทีบวกตลอดเลยนะแบบเกมตึงตึงตลอดเลย เราก็ตีได้มา Dark Slayer เนี่ย skill 2 skill 1 skill 1อ่ะ skill 2รีมาอีกแล้วอ่ะปา skill 2ไปตีโป๊ะตีโป๊ะตีโป๊ะลด cooldown เห็นปะ skill 2มันลด cooldown ย้ำนะว่าลด cooldown ในกรณีที่เราใช้ skill โดนฮีโร่ฝ่ายศัตรูหรือว่า creep ฝ่ายศัตรูนะครับก็คือใช้ skill 1โดนนะครับหรือว่าตีปกติโดนเนี่ยมันก็จะลด cooldown skill 2แต่ถ้าเราใช้ skill 1เล่นๆไม่โดนใครมันก็จะไม่ลดนะครับประมาณนั้น เทพเจ้าสงครามลิโป้จริงๆถึกทนสุดๆเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ลิโป้ตีป้อมก็ดูดเลือดเปิด ulti ใช้ skill ก็ดูดเลือดนะครับเป็นตัวละครที่ OP สุดๆไปเลยแหละครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะตีป้อมเลือดเด้ง <laughs> ใช้ skill ใส่คนเลือดเด้งนะครับคือเลือดมันเด้งหนักมากเป็นตัวละครดูดเลือดที่ผมชอบสุดแล้ว นะครับลองจากคิวกอดลองจากลิโป้ก็จะเป็นพวกคิวกอดเป็นอะไรพวกนี้แต่ว่าลิโป้นี่ผมว่าอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารและในสายพวกดูดเลือดหนักๆเนี่ยนะครับแพทนี้เซเนเทียถามว่าเก่งไหม ก็ต้องบอกว่าก็เก่งนะครับน้องซินก็เก่งแต่ว่าน้องซินน่ะมันบางนะครับมันเอามายืนแบบนี้ไม่ได้ลิโป้มันรับตีนได้ไงตอนต้นเกมกลางเกมเป็นตัว damage ตอน late game เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นลิโป้ damage เป็นลิโป้แทงค์นะครับเลือดเป็นหมื่น 12,000 13,000เนี่ยตายยากสุดๆไปเลยนะครับเนี่ยเห็นปะก็พยายามครับเปิดแทงยื้อให้เพื่อนตีป้อมอะไรเงี้ยเห็นไหมเล่นง่ายมากเลยนะครับสำหรับตัวละครลิโป้นะเลือดเยอะรับ damage ได้นะครับแล้วก็เราเอาแข็งมาก็กดในจังหวะสำคัญแบบเมื่อกี้ เนี่ยก็กดแข็งไปแล้วมันก็วืดมันก็ว่าวแล้วก็เรียบร้อยขึ้นบ้าน9นาทีเองเป็นตัวเล่นง่ายมากเลยนะครับเป็นตัวเล่นง่ายมากแล้วก็ถ้าเราเล่นกับทีมเนี่ยกด3แล้วก็แบบทีมรู้ใจนิดๆเนี่ยผมบอกเลยว่าสนุกมากนะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับสำหรับตัวละครลิปโป้โอ้โหใหญ่จังนะครับก็สนุกมากๆสำหรับตัวละครตัวนี้ลองดูนะครับประมาณนี้วันนี้เป็นคลิปที่สั้นมากๆแล้วไม่ได้ทำคลิปสั้นขนาดนี้มานานแล้วนะครับก็ใครที่ไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ฝากกดให้กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทำไมคลิปมันไวจังวะ <laughs> คลิปแม่งโคตรไวเลยโอเคไปแล้วทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปเพิ่มให้นะอยากดูตัวอะไรก็ขอมานะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ <coughs> โอ้วันนี้48ดาวเนาะน่าจะเอาคลิป50ดาวมาฮะมันจะได้ยาวกว่านี้หน่อย <laughs> ไปแล้วทุกคนเจอนะ